สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ วันนี้ผมก็มีเกมเด็ดๆมาได้ชมกันอีกแล้วนะครับ เกมคู่แรกของวันนี้เป็นท่านเซียนพาหมากหงายเจอกับ ท่านปรมาจารย์นะครับ นี่ก็ถือว่าสุดยอดมาก เรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ อ๋อมีท่านหนึ่งคอมเมนต์บอกผมมาครับ อยากให้เอาแบบ แต้มเด็ดๆของท็อปสิบทั้งสิบอันดับมาให้ชมว่างั้นครับ ก็ หามาไม่ได้นะครับ บางคนเขาก็ไม่ค่อยเล่นในโหมด เล่นเอาเหรียญนะครับ ถ้าจะไปบันทึกในโหมด เล่นโหมดที่เขา เล่นค้างไว้นะครับ บางทีมันก็ไม่เจอแต้มเด็ดนะครับ อย่าง เดือนปัจจุบันเนี้ย ท็อปสิบ สังเกตดูประมาณ หกเจ็ด คนแรกก็แบบ คล้ายๆเป็นคนเดียวกันยังไงไม่รู้ครับ เพราะว่าสังเกตดูการเล่นนะครับ เล่นไป ประมาณ เกมแรกครึ่งเกมก็กดยอมแพ้ เกมที่สองก็กดเสมอกัน เหมือนกันทั้ง หกเจ็ด คนเลย ผมงงมาก แล้วก็สุ่มเจอกันเอง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เท่าที่ดูคร่าวๆนะ อ่ะ โม้ไปเรื่องอื่นเลยครับ ดูเกมกันดีกว่า รูปเกมเป็นยังไงครับตอนนี้ เลือกกินไหนครับ ไม่ฟรีหนึ่งตัว เดินสิบเก้าไหมครับ เสี่ยงดวง อ๋อ เดินสิบเก้าจริงด้วยครับ สิบเก้าโดนสองได้ฟรีหนึ่ง เสียอีกตัว สถานการณ์ตอนนี้ท่านปรมาจารย์ได้เปรียบอยู่เยอะนะครับ มีหมากสี่ตัว ส่วนท่านเซียนพาก็เวลากำลังจะหมดแล้วครับ ยากครับเกมนี้ที่จะพลิกล็อกกลับมาได้ นี่ครับกาคาฮอตไหมว่างั้น นี่มีอีกตัวหนึ่งอยู่ ตรงนั้น นี่ครับ สปอร์ตให้กินก่อนแล้วค่อยมาจับกิน ไม่น่าจะเดินทันแล้วครับจังหวะนี้เวลาหมดครับ ก็เป็นท่านปรมาจารย์นะครับ ที่เป็นฝ่ายชนะไปก่อนในเกมแรก อ๋อ ชื่อนี้เป็นนามสมมตินะครับ ที่ใกล้เคียงกับชื่อจริงเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ได้เอาชื่อจริงๆมานะครับ ไม่ได้เอาชื่อเต็มๆมา ชื่อย่อ ส่วนใครอยากรู้ก็ไปลองหาเอานะครับ บอกไม่ได้ครับ บอกใบให้ได้แค่นี้นะครับ ส่วนมากที่ผมเอามาให้ดูก็จะเป็นโหมดเล่นเอาเหรียญนะครับ เก็บเก็บทั้งหมดนะครับ เพื่อความสนุกนะครับ เขาเดินกันไวดี เกมนี้สถานการณ์ถือว่าสูสีกันอยู่ครับ หมากเท่ากันรูปเกม ก็ถือว่าสูสีครับ ถ้าเข้าหมายเลขสามมีโอกาสแพ้สูงอ่าครับ รู้ทันครับ เดินหลบก่อนว่างั้น ยังไม่กล้าเข้าฮอตครับเข้าแล้ว ให้เรียกกินครับ กินไหนดี จังหวะนี้ฮอตต้องเดินหนีครับ ถ้าไม่เดินหลบไปทางอื่น โดนฆ่าฮอตได้นะครับ หรือว่าจะเรียกที่จะเดินตันครับ ถือว่าพลาดครับไม่หลบ โอ้โห มีปล่อยที่เด็ดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นท่านเซียนพาเป็นฝ่ายชนะไปท่านปรมาจารย์ กดยอมไปนะครับ ถือว่าสุดยอดมากครับดู เหมือนจะเสียเปรียบแต่พลิกเอามาชนะได้นะครับ มาชมเกมคู่ต่อไปเลยครับอันนี้เป็นท่านเซียนอุย หมากหงายเจอกับท่านปรมาจารย์ บางคนคอมเมนต์บอกผมว่าอยากให้สอนหน่อยว่างั้นว่าเล่นยังไงนะครับ ให้ชนะบ่อยๆเดินหมากแบบไหนเดินยังไงนะครับ ผมสอนใครไม่เป็นนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรด้วยนะครับผมทำคลิป ภาคสนุกสนานเฉยๆนะครับไม่ได้สอนใครนะครับ อยากเก่งต้องขยันนะครับฝึกบ่อยๆนะครับประสบการณ์จะสอนเราเอง ดูเขาเล่นบ่อยๆหรือว่าเราลงสนามบ่อยๆช่วยได้นะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเดินไปตรงนั้นอาจแพ้อะไรเงี้ยเราก็ไม่เดินไปในเกมต่อไป นะครับ นี้ผมก็ไม่ดูสนุกขำๆ โอ้ สุดยอดครับ จังหวะนี้ขึ้นยี่สิบสอง ต่อกินสอง เข้ากินเลยไหมครับ ยังใจดีครับ ให้โอกาส ถ้าเข้าหมายเลขสิบห้าโดนสองนะครับ อ้าว รู้ทัน ถือว่าเป็นการรู้กันครับ บีบไปเรื่อยๆ โอ้ จังหวะนี้น่าจะปล่อยให้กินสองครับ เอาครับ สอง กำจัดฮอตได้ แต่ก็ไม่น่าจะเอาอยู่ครับ โอ้ กันอยู่ครับ แหม ดูเผินๆนึกว่าแต่จะเอาไม่อยู่ ข้ามทางไม่ได้ครับ เมื่อกี้ถ้าข้ามได้ก็มีโอกาสเสมอกันได้ นี่ครับ ยอมครับ เดินให้กินสปิริตสูงนะครับ ก็เป็นท่านปรมาจารย์นะครับ ที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ก่อน ทำไมบางคนผมไม่เรียกเซียนนะครับ เพราะว่า บางทีชื่อสองพยางค์เนี่ยจะยาวเกินไปนะครับ เราเติมท่านไปด้วยนะครับ ทำไมผมต้องเรียกว่าท่านด้วย ก็ จะได้ดูยิ่งใหญ่อลังการนะครับ นี่ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ขึ้นยี่สิบสี่ไหมครับ ได้ฟรีหนึ่งตัวครับ เข้าสิบเก้า แต่หมากเสียเปรียบครับ ได้กินฟรีก็จริงนะครับ นั่นไงครับ ไม่มีทางเดิน เดินหลบได้ ตอนนี้เดินได้แค่สิบสี่ครับ ยื้อเวลาไปอีกก้าวหนึ่ง ยอมไปแล้วนะครับ ก็เป็นท่านปรมาจารย์นะครับ ที่เป็นฝ่ายชนะไปสองเกมรวดนะครับ มาชมคู่ต่อไปกันเลย อันนี้เจอกับท่านเซียนเล้งครับ เหรียญอะไรเนี่ยผม อ่านผิดหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ เรียกว่าเล้งกันแล้วกัน ภาษาไทยไม่ค่อยถนัดครับ ถนัดภาษาลาว อืม บีบกินไปเรื่อยๆครับ ต้องหลบ จังหวะนี้น่าจะปล่อยให้กินครับ ถ้ากันน่าจะต่อหมายเลขสิบนะครับ นั่นไง ส่วนมาก เล่นบ่อยๆ ประสบการณ์สั่งสอนจะ ทำให้เรารู้นะครับ ว่า เดินไปไหนดีอะไรเงี้ย ผมก็ได้แต่พูดนี่แหละครับ แต่เล่นไม่เก่ง ต่อสองเลยไหม สองสอง ไม่เอาครับ เดินรอจังหวะดีกว่าว่างั้น เข้าสิบสี่โดนได้นะครับ อ้าว ต้องต่อยี่สิบสองแล้วครับ ถ้าเข้ากินฟรีไม่ได้นะครับ ถ้าเข้ากินคือ โดนค่าฮอตแน่นอนครับ นั่นไง ต้องต่อ นี่แหละครับ เขาจึงเรียกว่าคนเล่นเป็นหมูคนดูเป็นเซียน คิดออกหมดครับ ถ้าคนอื่นเดิน แต่ตัวเองเดินคิดไม่ออก เดินบีบรอจังหวะไปเรื่อยๆครับ ยังไงได้กินฟรีแน่นอนหนึ่งตัว นั่นไงครับ ยอม จะหาทางเอาเสมอได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้ หมากสามต่อสอง แต่สองมีฮอต สองตัว จับหมายเลขสามไหม อ่า ไม่ ยังไม่รีบฆ่าฮอตครับ เอาไปเอามาจะหมดทางเดินเอาเวลาหมดครับ ท่านเซียนเล้งครับ หมากได้เปรียบอยู่นิดนึงหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าหมากเสมอนี่แหละ แต่ก็ บางทีก็ต้องดูเวลาด้วยนะครับ เวลาหมดก็แพ้เช่นกันนะครับ ยิ่งเวลาเหลือไม่ถึงสิบวินี่มันกระพริบกระพริบนี่ยิ่งตื่นเต้นครับ ยิ่งคิดอะไรไม่ออกเลย ผมเป็นบ่อยมาก อื้อหือ ให้ กินสองจังหวะนี้ น่าจะจบเกมได้ง่ายครับเกมนี้ เดินเข้าทางพอดี หมากเท่ากันครับ แต่เสียเปรียบ ฮอตเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ได้ฟรีแน่นอนครับหนึ่งตัว ยอมครับ ก็เป็นท่านปรมาจารย์นะครับ ที่สามารถพลิกล็อกเอาชนะไปได้สองเกมรวดนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ